พี่ชายกำลังจะยิงธนูใส่น้องสาว แต่แล้วพ่อก็เอาโล่มาป้องกันให้เธอ และบอกว่าอย่ามารบกวนเธอตอนหลับนะ พี่ชายเลยเอาเครื่องดื่มสุดแพงมาให้ แต่พ่อบอกว่า แกคิดว่าของแค่นี้จะซื้อฉันได้หรือไง เขาเลยชี้ไปทางซ้ายมือ กลับพบของเต็มตู้ พ่อถึงกับยิ้มออกมา พี่ชายซื้อใจพ่อได้สำเร็จแล้ว พ่อจึงจัดการน้องสาวด้วยตัวเองกับมือ เขายิงลูกโป่งใส่แป้ง จนหน้าน้องสาวขาวโพลน เธอตื่นมาก็ถึงกับงงว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทุกคนหนีไปแล้ว แต่เธอรู้ว่าการแกล้งนี้คงเป็นใครไม่ได้ นอกจากพี่ชายสุดกวน แต่พอเธอเข้าไป เธอซมซานออกมา พร้อมกับธนูเต็มหลัง พ่อกลับกลายเป็นองครักษ์ของพี่ชายไปซะแล้ว เธอจึงไปฟ้องแม่ว่าพ่อของเธอนี่แหละที่ทำหนูซะเละขนาดนี้ แม่ก็เลยบอกว่าพ่อทำแบบนี้กับลูกสาวได้ยังไง พอพ่อหันมาเท่านั้นแหละ พ่อโดนหนักกว่าลูกสาวสองเท่า บอบช้ำไปหมด ที่แท้มันคือแผนของพ่อที่เตรียมไว้รับมือกับสิ่งนี้ คราวนี้แม่เลยคิดว่าลูกสาวเนี่ยแหละเป็นคนสร้างเรื่องทั้งหมด เขาจึงร่วมมือกับพ่อ และมาพร้อมกับอุปกรณ์ลงโทษ ที่เธอจะต้องไม่มีวันลืม